สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเหน็บพร้อมฝักในราคาพิเศษมาแบ่งให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ชุดนี้มีอยู่5เล่มนะครับ ทั้งหมดนะครับทำมาจาก เหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ แล้วก็ส่วนด้ามนะครับ กับฝักนะครับเป็นไม้ประดู่นะครับ นี่ครับเป็นไม้ประดู่แห้งแล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าฝักจะมีความชื้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมจะวัดขนาด นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ทั้งหมดเหมือนเดิมครับราคา 1,100 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เล่มที่1นะครับยาว 12.1 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับ เล่มที่2 12.2 นะครับ เล่มที่3อยู่ที่ 11.7 นิ้วนะครับ เล่มที่4อยู่ที่ 12.2 นะครับ เล่มที่5อยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ จะอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ12 นิ้วนะครับส่วนความกว้างของใบนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเล่มนี้นะครับ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ 2.1 นะครับนี่ 2.1 สันหนาทุกเล่มนะครับสันหนาจะอยู่ในเกณฑ์ 7 มิลนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ อันนี้เป็นเล่มที่2นะครับบอดี้สวยนะครับทรงได้นะครับ ทดสอบความคมเรียบร้อยนะครับ นี่เล่มที่1นะครับ ทรงเดียวกันหมดทุกเล่มนะครับ เล่มที่4นะครับ ทั้งหมดนะครับด้ามจะยาวอยู่ที่7นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ นี่เล่มที่5ครับ ราคา 1,100 บาทนะครับผม เดี๋ยวจะทดลองใส่ฝักให้เพื่อนๆดูนะครับ แก๊ปเนี่ยครับฟังเสียง เล่มที่2นะครับ เนี่ยครับ เล่มที่3นะครับ เดี๋ยวต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าฝนกำลังจะตกนะครับ เล่มที่4ครับ เล่มที่5ครับ สนใจเล่มไหนทักทายมาได้เลยนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ชุดละ 1,100 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางครับโอเคครับสวัสดีครับ